สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มซัดแหลกบอกลุงพลเป็นหนูทดลองข้องใจใช้ซินโคตรอนตรวจ ดี เอ็น เอ เส้นผม ความคืบหน้าล่าสุดวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรณีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่มีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลตกเป็นผู้ต้องหาซึ่งในสำนวนฝากขังต่อศาลก่อนได้รับการประกันตัวชั่วคราวออกข้อกำหนดหากไม่ปฏิบัติตามจะถูกเพิกถอนการประกันตัวตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ซึ่งล่าสุดทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มทนายความส่วนตัวของลุงพลโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ว่าเครื่องซินโคตรอนใช้บอกว่าอนุภาคหรือสารประกอบในเส้นผมได้แต่ไม่ใช่สิ่งที่เอามาใช้ระบุว่าเส้นผมนั้นเป็นของบุคคลใดโดยส่วนใหญ่ที่ใช้คืออาจมีการใช้กว้างๆระดับเผ่าพันธุ์ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน โดยอนุมานว่าน่าจะได้รับสารจากสิ่งแวดล้อมเดียวกันเข้าใจว่าการทดสอบนั้นเขาใช้กันครับแต่ไม่มีใครเขาใช้มาพิสูจน์หรือยืนยันอะไรแบบนี้คดีนี้จึงเป็นครั้งแรกในโลกที่ใช้ระบุตัวบุคคลลุงพลจึงเป็นหนูทดลองในเรื่องนี้ คำถามที่ถามไปคราวก่อน ดี เอ็น เอ ที่พบในเส้นผมตำรวจยืนยันได้อย่างไรว่าเป็นของป้าแตนณเวลานี้ยังไม่มีคำตอบนอกจากนี้นะครับทนายตั้มยังได้มาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ไว้ว่าแสดงความคิดเห็นกันให้เต็มที่เลยนะครับถ้าไม่หยาบคายไม่ดำเนินคดีคอมเมนต์แน่นอน ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์คนแรกนะครับเม้นว่าจริงๆ ถ้าคนตั้งใจหาเรื่องแค่ขอเข้าห้องน้ำบ้านลุงพลแล้วไปเก็บที่ตกในห้องน้ำก็อาจจะทำได้อาจจะมีหนอนใกล้ตัวลุงพลที่เส้นขนใช้เวลาเป็นปี ที่เรื่องโทรศัพท์น่ะ แม่น้องชมพู่กับสายที่โทรเข้ามาทำไมเรื่องเงียบน่าจะตามได้ แฮชแท็ก ทนายตั้มกับลุงพลสู้ๆค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ประเทศไทยเดี๋ยวนี้น่ะตกเป็นแพะกันเยอะติดคุกฟรีก็มีสู้คดีคนที่มีเงินก็รอดไป ถัดมานะครับบอกว่าเอาเส้นผมมาจากไหนไม่ยากเลยสำคัญที่ว่าเอามาจากจุดที่บอกจริงหรือไม่ไม่มีใครเห็นขนาดยัดจุดๆๆยังยัดได้เลย แค่เส้นผมน่ะง่ายมากแต่มันยากที่จะพูดความจริงไหมว่าเส้นผมเส้นขนนั้นมาจากไหนเมื่อไหร่แน่ ในเมื่อเห็นเห็นกันทั้งโลกว่าแม่พูด แฮชแท็ก ตำรวจแนะนำให้สงสัยลุงจุดๆๆเชื่อมั่นค่ะทนายตั้มเก่งสุดๆสู้ให้โลกรู้ความจริงนะคะขอเป็นกำลังใจให้ค่ะถัดมานะครับบอกว่า คนไม่ผิดแต่จะบีบบังคับให้ผิดได้หรือ กฎหมายบ้านเมืองมีขื่อมีแปรนะ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายรณรงค์แฉหมดเปลือก ทำไมลุงพลได้ประกันตัว ทนายรณรงค์แก้วเพชร ออกมาเปิดเผยความลับว่าทำไมลุงพลถึงได้ประกันตัว หลังได้พูดคุยกับทนายตั้ม ทนายความของลุงพล ความคืบหน้าล่าสุด ทนายรณรงค์เปิดเผยผ่านทางไลฟ์สดช่อง YouTube หลังจากที่นัดพบกับทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิด ทนายความของลุงพล หรือชัยพลวิภา ผู้ต้องหาหมายจับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ โดยระบุถึงเบื้องหลัง ความลับสาเหตุที่ลุงพลได้รับการประกันตัวว่า แม่น้องชมพู่เตรียมพยานมาสามปาก เพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าลุงพล มีพฤติการที่จะหลบหนี ลุงพลมีพฤติการอย่างไรที่จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน แต่สุดท้ายกระบวนการไต่สวน ด้วยความที่ลุงพลมีทนายความไปด้วย จึงซักค้าน ซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตว่าฝั่งพยานที่ตำรวจจัดทำมา เตรียมขึ้นเบิกความในวันเดียวกัน ต้องเป็นทนายความถึงจะรู้เรื่องนี้ ถือว่าเตรียมการมาดี เพราะโดยปกติทั่วไปชาวบ้านไม่ค่อยรู้ ทนายรณรงค์ระบุอีกว่าจำนวนเงินวงเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท หากวิเคราะห์แกะรอยความคิด วงเงินประกันเป็นเงินที่จำนวนไม่น้อย แต่ในมุมความเห็นของทนายรณรงค์นั้นมองว่า พยานหลักฐานที่ตำรวจทำมาอาจมีเหตุไม่ชัดเจนว่านายชัยพล จะทำผิดอยู่ เพราะปกติคดีในคดีเดียวกัน ที่ทำให้เด็กเสียชีวิต ปกติวงเงินประกันไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม แสนบาท วันส่งฟ้องมีการเตรียมเงินถึง ห้าแสน บาท การใช้เงินประกันเพียง หนึ่งจุดแปด แสนบาท ถือว่าน้อยมาก ทนายรณรงค์กล่าวต่ออีกว่าประเด็นที่น่าสนใจคดีนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเดิมพันด้วยศักดิ์ศรี เพราะการทำไปแล้ว เอาผิดคนร้ายไม่ได้ ถือว่าเสียหน้า ถือว่าบิ๊กปั๊ดเสียหน้า เพราะเชื่อว่าหากคดีนี้มีคำพิพากษา น่าจะเกษียณไปแล้ว แต่สังคมก็ยังจำได้ ใครเป็นคนทำคดีนี้ ใครเป็นคนจับกุมลุงพล แต่ความผิดขณะนี้ยังไม่มีใครรู้ ศาลจะตัดสินอย่างไร แต่สังคมเราใช้กฎหมายตัดสิน จะนำหลักฐานที่ตำรวจมี จะเอามาดูว่าลุงพลกระทำความผิดไหม แต่ถึงแม้ศาลจะตัดสินอย่างไร ทุกอย่างไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครอยู่ในที่เกิดเหตุ เป็นเพียงการคาดเดา และหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ ก็ต้องมาดูว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ เพราะทางฝั่งของทนายลุงพลก็เตรียมไว้สู้คดี สำหรับจุดที่ทำให้ลุงพลได้รับการประกันตัวคือทนายตั้มขอให้ศาลวางข้อกำหนดวางกติกาการให้ประกันคดีนี้ เดิมตั้งใจจะไม่ให้นายชัยพลวิภาประกันมีพยานหลักฐานที่พร้อมไปซักค้าน ถ้าไม่ได้มีทนายไปน่าจะไม่ได้ประกันแต่สุดท้ายก็ได้ประกันตัว ทนายรณรงค์ยังฝากถึงตำรวจระดับผู้ใหญ่หลายท่านระบุว่าเคยมีคำวินิจฉัยกฤษฎีกาเป็นการวินิจฉัย ที่ผู้ต้องหาตามหมายจับ ติดต่อเข้ามอบตัวแต่ตำรวจเจ้าพนักงานไม่รับเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยจะนำกฤษฎีกามาตีแผ่ให้ดูเพราะเห็นว่าทนายษิทราเตรียมฟ้องผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกลับเพื่อเอาผิด ความคืบหน้าล่าสุดลุงพลเจาะเข้าพบศิระสัปดาห์หน้าเผยไม่เคยเห็นเครื่องมือทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ตำรวจนำมาใช้เรื่องคดีแล้วแต่ทนายตั้มจัดการทนายสมเกียรติแนะให้ระวัง ความคืบหน้าล่าสุดที่หน้าบ้านของลุงพล หมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร นายชัยพลวิภาหรือลุงพลเปิดเผยว่าตนไม่เคยเห็นเครื่องมือทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำมาใช้กับคดีน้องชมพู่โดยพยานหลักฐานต่างๆเป็นเรื่องของการสอบสวนรวบรวมไว้ในสำนวนคดีในส่วนของตนก็แล้วแต่ทางทนายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มจะเป็นผู้กำหนดแนวทางในการต่อสู้คดีอย่างไรตนก็จะดำเนินการไปตามนั้น ส่วนการจะเดินทางไปพบกับ คุณศิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐในฐานะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนั้น ที่สภาผู้แทนราษฎรในวันอังคารที่ สิบ มิถุนายน หกสี่ หรือไม่ ขณะนี้ยังตอบไม่ได้ว่าจะเดินทางเข้ากทมหรือเปล่าเนื่องจากทนายตั้มยังไม่ได้ติดต่อมา โดยยังรอทนายตั้มติดต่อมาก่อนว่าจะให้ทำอย่างไรสำหรับการไปรายงานตัวต่อนายลิขิตเชื้อคนแข็ง ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลกกตูมเมื่อถึงกำหนดเวลาที่จะเดินทางไปรายงานตัวตามที่ศาลกำหนดไว้สามารถดำเนินการได้โดยไม่มีปัญหาหรือข้อขัดข้องอะไร ด้านทนายสมเกียรติโรจนวรกมลทนายความอีกคนหนึ่งของลุงพลในคดีการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติได้เดินทางมาร่วมพิธีผูกข้อแขนบายศรีสู่ขวัญลุงพลและครอบครัวที่บ้านกุกกอกพร้อมเปิดเผยว่าวันนี้ตั้งใจมาเยี่ยมและให้กำลังใจลุงพลพร้อมทั้งมีข้อเสนอแนะให้ลุงพลระมัดระวังตัว ไม่ให้ผู้ใดมาแสวงหาโอกาสสร้างพยานหลักฐานเพื่อนำไปสู่การขอให้เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวลุงพล ทนายสมเกียรติกล่าวต่ออีกว่าจะต้องพูดคุยให้คำปรึกษากับลุงพลก่อน โดยอาจจะต้องเดินทางไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกกตูมลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่าไม่ได้กระทำการใดๆอันเป็นการผิดเงื่อนไขตามที่ศาลกำหนดก็ได้